น้อง น้อง
เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ยิ้มหล่อยังไง ยิ้มหล่ออะ หัวเราะยังไง ร้องไห้ร้องไห้อะ ดีใจด้วย ดีใจเย่ยังไง
เย้
<laughs> รถของใคร อันนี้รถรถของใครเนี่ย รถของใครคันเนี้ย หึ
ดู รถ
รถใครให้รถมา
บะ
มาให้เหรอ ใครให้มา
ดี
ติก โอเคทำไมเก่งอ่ะ ฮะ ไหนแล้ว แล้วหมีอ่ะหมีอยู่ไหนหมีอ่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ หมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
นาบี
อ่ะหมีตัวนี้ใครให้มาหมีตัวนี้ใครให้มา ตัวนี้ใครให้มา กวิน ใครให้มา
อืม
อ้าวอดแล้วไม่ได้อีกแล้วนะ